นิทานเรื่อง ผลของการโกหก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า ทอมัส เขาเป็นเด็กฉลาดและน่ารัก แต่มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งก็คือเขามักจะโกหกเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ วันหนึ่งขณะที่ทอมัสกำลังเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่นของโรงเรียน เขาเห็นเพื่อนชื่อว่า มาร์คกำลังเล่นของเล่นใหม่ที่ดูน่าสนใจอยู่ ทอมัสคิดในใจว่า ข้าต้องได้ของเล่นชิ้นนี้ ทอมัสเดินเข้าไปหา มาร์คและพูดด้วยเสียงหวาน มาร์ค ข้าชอบของเล่นชิ้นนี้มากเลย เจ้าให้ข้ายืมเล่นก่อนบ้างได้ไหม มาร์คยิ้มและตอบว่า ได้สิ แต่ข้าอยากได้ของเล่นคืนก่อนกลับบ้านนะ ทอมัสคิดในใจว่า ถ้าข้าจะเอาของเล่นนี้ ข้าต้องหาวิธีให้มาร์คไม่มาทวงคืน เขาจึงโกหกไปว่า ข้าเจอครูบอกว่าให้เจ้ามาหาที่ห้องพักครูตอนเย็น ข้าเองก็ต้องไปทำธุระที่บ้านทันทีหลังเลิกเรียน งั้นข้ายืมไปก่อนนะ แล้วจะคืนเจ้าพรุ่งนี้ มาร์คเชื่อคำพูดของทอมัสและยอมให้เขายืมของเล่น ทอมัสกลับบ้านพร้อมกับของเล่นที่ได้มาด้วยความสุข วันต่อมาในห้องเรียน คุณครูมาเรียตรวจการบ้านและพบว่า ทอมัสไม่ได้ทำการบ้านมา ครูมาเรียจึงถามทอมัสว่า ทำไมเจ้าถึงไม่ทำการบ้านมา ทอมัสรีบโกหก คุณครูครับ ผมมีธุระด่วนที่บ้านเมื่อวาน ไม่มีเวลาเลย ขอโทษนะครับ คุณครูมาเรียรู้สึกสงสัย แต่ก็ให้โอกาสทอมัส งั้นครูจะให้เจ้าส่งการบ้านพรุ่งนี้ อย่าลืมทำมาให้เสร็จนะ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ทอมัสเล่นของเล่นที่ยืมมาจากมาร์คจนหมดเวลา แต่เขาก็ยังไม่คิดจะคืนให้กับมาร์ค วันหนึ่งพ่อและแม่ของทอมัสได้ยินเรื่องราวจากครูมาเรียว่า ทอมัสไม่ได้ทำการบ้าน และมักจะโกหกเพื่อนๆและครูอยู่เสมอ พวกเขารู้สึกกังวลมาก และตัดสินใจพูดกับทอมัสว่า ลูก พ่อได้ยินว่าลูกโกหกเพื่อนและครูจริงหรือ ทอมัสรู้สึกอายและพยายามโกหกอีกครั้ง ไม่ใช่หรอกพ่อ ผมแค่ลืมทำการบ้านแค่นั้นเอง แต่ผมทำมาแล้วนะวันนี้ แม่พูดเสริม ลูก ลูกต้องเรียนรู้ที่จะพูดความจริง การโกหกไม่ใช่สิ่งที่ดี ลูกอาจจะได้ในสิ่งที่ต้องการในเวลาสั้นๆ แต่สุดท้ายแล้ว ความจริงจะปรากฏ และลูกจะสูญเสียความเชื่อถือจากผู้อื่นนะ โทมัสรู้สึกสำนึกผิดเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ยอมรับความผิดพลาดของตนเอง เช้าวันหนึ่ง ขณะที่โทมัสกำลังเดินไปโรงเรียน เขาได้ยินเสียงคนในหมู่บ้านพูดถึงเรื่องราวของเขา เด็กคนนี้ขี้โกหก ชอบโกหก ไม่ควรไว้ใจเขาเลย โทมัสรู้สึกไม่ดีและเริ่มคิดถึงคำพูดของพ่อและแม่ ที่โรงเรียน มาร์คเข้ามาหาโทมัสและถามโทมัสว่า ของเล่นที่ข้าให้ยืมอยู่ไหน โทมัสพยายามจะโกหกอีกครั้ง ขอโทษนะมาร์ค ข้าลืมเอามา แต่ข้าจะเอามาให้พรุ่งนี้นะ มาร์คมองโทมัสด้วยสายตาไม่พอใจ ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกโทมัส เจ้าโกหกข้ามาหลายครั้งแล้ว ข้าไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเจ้าอีกต่อไปแล้วด้วย โทมัสรู้สึกเจ็บปวดและเริ่มตระหนักถึงผลกระทบของการโกหก เขาเริ่มคิดถึงคำพูดของพ่อและแม่อีกครั้ง วันนั้นหลังเลิกเรียน โทมัสกลับบ้านด้วยความรู้สึกเศร้าและสำนึกผิด เขานั่งคิดถึงการกระทำของตนเอง และตัดสินใจที่จะพูดความจริงกับพ่อแม่และครู วันต่อมา โทมัสไปพบครูมาเรียและบอกครูว่า ครูครับ ผมต้องขอโทษ ผมโกหกครูเรื่องการบ้าน ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ครูมาเรียยิ้มและตอบว่า ครูยินดีที่เห็นเจ้าสำนึกผิด โทมัส ครูหวังว่าเจ้าจะรักษาสัญญานี้ไว้ จากนั้น โทมัสก็ไปหามาร์คและพูดกับมาร์คว่า มาร์ค ข้าต้องขอโทษที่โกหกเจ้า ข้านำของเล่นมาคืนเจ้าแล้ว ข้าหวังว่าเจ้าจะยกโทษให้ข้า มาร์คมองโทมัสและตอบว่า ข้าจะยกโทษให้เจ้า แต่ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่โกหกอีกนะ โทมัสรู้สึกโล่งใจและเริ่มกลับมาเป็นเพื่อนกับมาร์คอีกครั้ง ในวันนั้นเอง โทมัสได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เขากลับบ้านและบอกพ่อกับแม่ว่า พ่อแม่ ผมได้ขอโทษครูและเพื่อนๆแล้ว ผมสัญญาว่าจะไม่โกหกอีก พ่อยิ้มและพูด ดีแล้วลูก พ่อแม่ภูมิใจในตัวเจ้าที่ลูกยอมรับความผิดพลาดและแก้ไขมัน แม่พูดเสริม จำไว้นะลูก ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิต หากเราไม่ซื่อสัตย์ เราจะสูญเสียความเชื่อถือจากผู้อื่นไปนะลูก ตั้งแต่วันนั้นมา โทมัสเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์และขยันเรียน ทำการบ้านทุกครั้ง และไม่โกหกอีกต่อไป คนในหมู่บ้านและเพื่อนๆ ต่างก็เริ่มกลับมาเชื่อถือเขาและมอบความไว้วางใจให้เขาอีกครั้ง คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การโกหกอาจทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ในระยะยาวมันจะนำมาซึ่งปัญหาและความเจ็บปวด การซื่อสัตย์และยอมรับความผิดพลาดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างความเชื่อถือและความไว้วางใจจากผู้อื่นนะคะ